สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจอยจะมาสอนเกี่ยวกับประดิษฐ์ยีราฟแสนน่ารักนะคะนี่คือผลงานของคุณครูจอยนะคะ ที่เรียนไปเมื่อตะกี้นะคะ นี่คือยีราฟน่ารักนะคะเด็กๆมาเริ่มประดิษฐ์กันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆก็หยิบถุงกระดาษนะคะ มาวางไว้บนโต๊ะนะคะเด็กเสร็จแล้วก็ นำ อันนี้นะคะเอาเขายีราฟตรงนี้นะคะ มาแปะ ด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ แปะลงไปเลยนะคะตามคุณครูเลยค่ะ ทากาวนะคะ ทากาวแล้วก็ ตรงนี้นะคะ แปะ ด้านหลังเลยค่ะเดี๋ยว แบบนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไป ก็จะเป็นอะไรคะหู ติดหูเลยค่ะ ทากาวตรงนี้นะคะ แบบไปทางด้านหลังนะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะต่อไป ตาก็ติดตรงนี้เลยนะคะ ทากาแล้วก็มาติดตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาจมูกนะคะ นี่คือจมูกนะคะ ที่คุณจะแจกไปนะคะ เสร็จแล้วก็เด็กๆก็ทากาเลยค่ะ ติดขอบตรงนี้นะคะ อย่าไปแปะข้างบนนะคะ ติดตรงขอบเลยค่ะ แบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ติดปากเลยค่ะทากาวเลยค่ะ นี่คือปากนะคะเสร็จแล้วก็แปะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะนี่คือยีราฟแสนซนนะคะ นะคะหรือว่ายีราฟน่ารักนะคะนี่คือผลงานของคุณครูนะคะเมื่อกี้ที่คุณครูจอยสาธิตไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสวยงามนะคะ นี่คือผลงานที่ครูจอยทำเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่คือผลงานที่เสร็จนะคะ แล้วก็คุณครูรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายรูปการทำกับให้เด็กๆโชว์ผลงานมาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ